ค่าโดยสารสามร้อยห้าบาท มาดูกันนะครับว่าผมไปส่งลูกค้าที่ไหนนะครับถึงจะได้เงินสามร้อยห้าบาทนะครับนี่เราก็กดไปที่นะครับ นี่เราก็เดินทางไปรับลูกค้านะครับ ลูกค้าเราก็อยู่ไม่ไกลนะครับแต่ว่าค่าโดยสารได้สามร้อยห้าบาทนะครับเราไปถามพี่เขาดูนะครับว่าเราไปรับแล้วก็ไปส่งที่ไหนทำไมถึงได้ค่าโดยสารถึงสามร้อยห้าบาทนะครับ พี่ครับสวัสดีครับเรียกแก๊ปหรือเปล่าครับ โอ้พี่ไปไหนอะครับตั้งสามร้อยห้าบาท ไปไหนครับพี่
ปัตตานีครับผม
ไปปัตตานี โอ้ผมมีกระเป๋าครับพี่สะดวกหรือเปล่า สะดวกไหมครับ
สะดวกครับสะดวกพี่ไปนี่พี่นัดเขาไว้แล้ว
โอเคโอเคครับพี่งั้นพี่จะขับหรือว่าให้ผมขับ
ที่ผมสะพายกระเป๋าดีกว่า
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ แล้วพี่รีบหรือเปล่าครับเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่
ไม่รีบครับผม
โอเคครับมันสามร้อยห้าบาทพี่จ่ายผ่านระบบ GrabPay แล้วนะครับคือระบบนี้คือไม่ต้องรับเงินสดจากลูกค้าครับพี่หักผ่านบัตรเครดิตแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับโอเคครับพี่ขึ้นได้เลยครับ
พี่หิวมากแต่ว่าตอนนี้
ฮะ
พาพี่ไปกินก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
อ๋อโอ้ยตกใจนึกว่าหิวอะไรหิวก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับโอเคครับพี่ เดี๋ยว
แนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวหน่อยครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดในโลกนะ
ได้เลยครับ
โอเคครับมันอยู่ไม่ไกลจากเมืองยะลาเท่าไหร่นะครับเพราะว่า บริเวณจังหวัดยะลาเนี่ยครับจะมีอาหารอร่อยขึ้นชื่อหลายร้านเลยนะครับ เราก็ต้องดูรถให้ดีด้วยนะครับเดี๋ยวรถจะชนเอาเดี๋ยวจะตุยก่อนได้กินนะครับ นี่ถึงแล้วซอนก๋วยเตี๋ยวจัมโบ้สาขาสองฮาลาลด้วย พี่เคยกินไหมครับ
ยังไม่เคยเลยครับ
โอ้เชิญเลยครับพี่ พี่ครับวันนี้ผมพาลูกค้ามากินก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดในโลกครับ
ได้เลยครับคุณลูกค้า
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับไวมากเลยครับพี่
เชิญรับประทานให้อร่อยเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญแล้วครับพี่กินกิน โต๊ะนี้เลยครับพี่ เดี๋ยวผมเช็ดให้ก่อนเอ้ย เอาครับนั่งครับ อันนี้ใครเลี้ยงครับ
เดี๋ยวผมเลี้ยงเองครับผม
เลี้ยงใช่ไหมครับนี่ผมป้อนผมรักครับ
ใช่ครับ โอ้ร้อน
กินเลยพี่ไม่ร้อน เคี้ยวเลยพี่เคี้ยวเลยเคี้ยวเลยพี่เคี้ยวเลยเคี้ยวเลยเคี้ยวเลย
ผมว่าอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ลองชุมน้ำชิมน้ำชิมน้ำเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อืมอร่อยจริงอ่ะสุดยอดเลยครับ